ไปเติมเครื่องดื่มมา มาที่ปากจานปากไฟเอาเวยิงสองไม่ได้บอลของปากอีกเจ็ดแปดหนึ่งสอง ลูกสกีสกี
ลูกแรกป้ายมาป้ายมาควักกะปิก็มาเป็นของเจจูเปิดฟาเด็กจานแคนให้สวยมากคนเดียวสบายสบายวางซ้ายโอ้โหแอสซิสต์โดยจานแคนวนวนมาครับเวลาเริ่มบีบนิดหน่อย นัทพัฒน์ไม่ได้จานแคนนารูโตะให้ปากขั้วไปแล้วครับขั้วไปไม่สนสองคนผมก็ไม่สนโอ้ย ตันตันสามคนต่อไปต่อไปมาที่เจจู สองหนึ่งสองหนึ่งเป็นเท่าไหร่สองหนึ่งข้ามตัวก็ต้องเป็นสองแต้มสิครับโอ้ยสองหนึ่งโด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  ได้เปล่า ปืนยาวทำงานตั้งแต่ต้นเลย สมกับที่ซ้อมเย็นทุกวันนะเปอร์ ปากบอกสามมาสามกลับสามกลับไปดิส่งจุ๊บไปหนึ่งที เปลี่ยนสกีซ้ายปากไปสามโอ้ ส่งจูบลูกที่สอง มาต่อครับคนข้างไปเติมเครื่องดื่มมา มาที่ปากจานปากไฟเอาเวยิงสองไม่ได้บอลของปากอีกเซตแป้งลุยสองโอ้โห ครับ
ไปเติมเครื่องดื่มมา มาที่ปากจานปากไฟเอาเวยิงสองไม่ได้บอลของปากอีกเจ็ดแปดหนึ่งสอง
บอลมาที่เจจูปาใส่สามดื้อๆใส่ดื้อๆเลยลูกที่สามนี่ โอ้ยตองแตกครับครับจานแกนมาจานแกนมาสามคนยูโรควักกะปิโอ้โห ครับในช่วงท้ายควอเตอร์สอง โอ้ณัฐวร ณัฐวรให้กับปาโพสโอ้หมุนสวยมากหมุนสวยมากโอ้
โคตรขยันนะพี่ผมบอกเลย
ไปต่อไปต่อไป มาต่อครับโค้ชณัฐวรณัฐวรบอลหลุดไหมหลุดมือ มาให้กับปาร์คปาร์คโพสเพโพสเพใส่ spin move spin move แล้ว fadeaway เช็คแป้นโอ้ย ณัฐวรไม่สนต่อไปครับโอ้โห ปาร์คเล่นต่อครับคนลงไปอยู่เอาคืน
กันต่อครับผมใน quarter ที่สามครับผม
มาครับปาร์ค
ห้าสิบเอ็ดต่อสามสิบสามครับตอนนี้
เคลียร์ขึ้นมา ปาร์คเล่น screen screen ปีเอ้าอยู่ดีก็โล่งเฉยโอ้ย ปีเอ้า สกรีนสกรีนปีเอ้า ครับ มาต่อครับโอ้โห ป้า ปาข้ามซ้ายข้ามซ้ายวางซ้ายด้วยโอ้โห จะปิดจ็อบไหมครับจะปิดจ็อบยังไงครับโพสใส่แล้วโพสใส่ให้ณัฐวร ไก่ยิงไก่อีกแล้วคราวนี้เกือบ air ball แต่ไปลงนิดโอ้โห มามา
I said, remember this moment in the back of my mind.